หน่อยหน่าเพชรปากช่องครับห่อผลด้วยถุงตาพระจันทร์ยิ้มนะ ถ้าไม่ห่อผลเนี่ย เราไม่ได้กินเพราะว่าแมลงวันผลไม้เนี่ยเขาจะวางไข่แล้วทำให้น้อยหน่าของเราเน่านะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับท่านใดสนใจถุงห่อผลไม้ผมปักพิกัดไว้นะ ถ้าไม่ห่อผลไม่ได้กินจริงๆนะเพราะว่าเขาจะเน่าครับ มาดูกันครับ น้อยหน่าเพชรปากช่องนะ ดูครับลูกใหญ่ไหมผลสวยด้วย ตัดได้แล้วนะน่าจะแก่เต็มที่แล้วครับ อืมดู ลูกสวยๆครับ ผมไม่ได้ใช้สารเคมีนะห่อผลอย่างเดียวครับ ก็จะมีพวกเพี้ยแป้งนะบ้างเล็กน้อยนะครับ ผลสวยๆเลยครับลูกใหญ่ๆบ่มอีกประมาณสัก สามสี่วันน่าจะได้กินแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เขาติดดอกใหม่นะครับ ถุงตาพระจันทร์ยิ้มใช้ดีจริงๆนะครับสนใจก็กดสั่งซื้อกันเยอะๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ